สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเนาะจ้ะ มื้อนี้เมียผู้ช่วยพามาย่างภู มาเบิ่งเห็ดจ้ะ ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ คือทรงสิหมานอยู่ดอก พ้อเห็ดไข่ดอกหนึ่งล่ะพี่น้อง ไปจ้ะ
ไข่เห็ดระโงกพี่น้อง นี่จ้ะ สองไข่ หามันหมดเนาะ มื้ออื่นเฮาก็สิมาจอบมันใหม่ พี่น้อง มีแนวโน้มว่าเฮาสิหมานจ้ะ มันบ่ โอ้ย เนาะ มันไงค่ะ โอ้ ไข่จ้ะพี่น้อง มึงเนี่ย นี่ไข่หนึ่งจ้ะ โอ้ย เว้าแฮงบ่ได้เนาะ คนสิมาญาด พี่น้อง จ้ะ หามันอีก คือสิเป็นตาหมานอยู่ดอก จ้ะพี่น้อง พ้ออีกแล้ว มึงเนี่ย ไข่เห็ดระโงกไหม โอ้ย เนี่ยพี่น้อง สี่ไข่เลย เป็นไข่เนาะจ้ะ เห็ดระโงก โอ้ แต่เสียดาย มาบ่ถืกมื้อมันใหญ่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ไข่ ไข่ท่อกันเบิด ไว้นี่นะจ๊ะ มื้ออื่นคนบ่มาเอา เฮาก็มาเอา เอาแต่ไข่กินได้ เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดตะไคร้พี่น้อง ปีน้อยมัน สองอันจ้ะ เห็ดไข่พี่น้อง พี่น้อง เอาแต่ไข่มันเอาได้เนาะ เพราะว่ามันน้อย นี่พี่น้อง แหนไปเบิดพี่ เสื้อมันเอาปกไว้ ตื่นเช้ามาแต่เช้าเนาะ เดี๋ยวเอาแต่ไข่ใหญ่ๆ มัน นี่พี่น้อง โอ้ย หมานหมานจ้า หมาน นี่ จั่งปาดขาทีหลังเนาะจ้ะ พี่น้อง เห็ดเผิ้งขมกอกจ้ะ เห็ดเผิ้งภูเนาะ โอ้ย เอาจ้ะ เอาคือกัน จ้ะ แซ่บคือกันพี่น้อง เห็ดขาวดินพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกขาวพี่น้อง จุ่มหนึ่งเลย จ้ะ หามึงอีกเนาะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เว้าแฮงบ่ได้เนาะ คนหลาย สิว่าเสียงยายนี่จักเว้าหยังค่อยแท้ สิว่า ย้านคนมาญาดพี่น้อง เนี่ยขาดเจ้า นี่จ้า ดอกบานมัน พู้นพี่น้อง อันนี้ก็มีจ้ะ แต่ว่ากี่ไก่กือ โอ้ย มาขอกินเนี่ย คนละครึ่ง <laughs> นี่จ้ะ ดอกบานมันเนาะ จ้ะพี่น้อง พี่น้อง มีแต่ไข่ท่อกันเบิดพี่น้องเอ้ย ให้มื้ออื่นเช้า เอามากั้นแต่เช้าเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย ขอละมัน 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 นี่ไง มีแต่ไข่ท่อกันเลย นี่ละโงกเหลืองอันนี้ จ่งไว้ก็สิฮะ เอาก็สิบ่ได้ นี่คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝนตกดีมันละไข่บ่ใหญ่ สรุปยอดเนาะพี่น้อง เอาใบตองฮองไว้ทางใต้ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง จ้ะ ไข่เห็ดระโงก สรุปยอด มีแต่ไข่พี่น้อง ส่ำนี่ล่ะ แต่ไข่ส่ำนี่เนาะ นี่ บ่เอาก็สิบ่ได้พี่น้องเอ้ย มีเห็ดไข่ เห็ดระโงก เห็ดกอแดง เห็ดเผิ้งแดงเนาะ เห็ด จ้ะ ไปจ้าเมือ มื้อแลงเฮาจั่งมาใหม่ พาพี่น้องเมียผู้ซอยก็สิเมือซะก่อนเนาะจ้ะ มื้ออื่นเฮาสิมาใหม่แต่เช้าๆ เพราะว่าเห็ดกำลังออกเนาะจ้ะ เป็นไข่น้อยๆ อยู่ เห็ดระโงกขาว เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ ไปพี่น้องเมือ